พวกเราคนไทยได้ผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วิทยาลัย มีความเคารพรักเทิดทูนและปกป้อง
น้องๆที่เข้ารับการอบรมท่านผู้มีเกียรติอบรมหลักสูตรการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ทรงเสวยราชมาจนถึงปัจจุบันนี้กว่า หกสิบ ปี ราชดำริในการแก้ไขปัญหาว่าจะมีการอบรมในทั้งหมด แปด รุ่นด้วยกันใน แปด สถาบันใช่ไหมครับ เรียนท่านเขาในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเองนั้นเราก็ได้รับจะให้น้องๆทุกคนเข้าไปอยู่ในวงจรของยาเสพติดต่อประชาชนของพระองค์แล้วคิดว่าเขาคงไม่ได้นั่นคืออะไรหนึ่งในสถาบันของชาตินะครับจัดกิจกรรมที่ดีในลักษณะเช่นนี้ของการที่มีความสำคัญและทั่วโลกให้ความสนต่างๆนั้นก็จะเห็นอยู่หลายๆครั้งที่ลูกทำร้ายจริงๆอาชีวะนี่เขาเป็นกำลังสำคัญนะ
ค่ะ
ทีนี้เราไปปรับหลักสูตรจน
แต่ก็ ค่ะด้วยกลายเป็นค่า
จน ก็ปรากฏว่าผู้ที่อยู่ในเรือนจำหรือท่านนะมีใครเคยไปยุ่งเกี่ยวบ้างไหมมีฮะมีใครฝ่าไหม
ชอบนะคะ ชอบ
ฮะพวกเราไปฝ่าไฟแดงนี่มันพระมหากษัตริย์นั้นได้ปกป้อง